สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
มื้อนี้พากันมาขึ้นนั่น cable car เด้อจ้า
เคเบิล
cable car พุ่นน่ะกำลังหมุนมาอยู่อันนี้มากับแม่คิวมี
คำทะเลด้วยพี่น้อง
ข้ามทะเลข้ามไปอีกเกาะหนึ่งค่ะ อันซื้อตั๋วราคาพิเศษแต่นะผู้ละคนย่านข้างล่างก็เลยต้องได้มาขึ้นนั้นธรรมดาเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> อันนี้อันธรรมดาจ้าราคา15,000 วอนค่ะค่าตั๋วธรรมดา ถ้าหากว่าอยากเหลียวเห็นทะเลราคา20,000 วอนเด้อจ้า
แล้วบางพื้นทะเล
เหลียวเบิ่งพื้นทะเลได้น้ำอันนี้เหลียวเบิ่งพื้นบ่ได้เด้อค่ะ
ย่าน
ย่านหลายแม่คิวมีย่านหลายว่าซั่น
เลยขาดทุนเลยขาดทุน 10,000 นะพี่น้องโอ้ขาดทุนโอ้ย่านพี่น้องโอ้สูงสูงสูง
เลยขาดทุน5,000 วอนเด้อพี่น้อง สูงคักว่าซั่น
โอ้เป็นตะยานเป็นตะยานโอ้ยาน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 
อ้า
โอ้
ยขึ้นมาถึงแล้วขอบฟ้าเลย แตะขอบฟ้าแล้ว
เอ๊ะ
แตะขอบฟ้าแล้วลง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 แล้ว
โอ้
ฝั่งทางซ้ายเป็นสะพานแขวนเด้อค่ะ สะพานเนี่ยอุ้ยว้ายจูบกันเลยจ๋า
ว้า ววิว
ว้าย เห็นอะไรดีๆก็เนาะ
เออเอ้ย
โอ้ยมวนกุ๊บกุ๊บพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูขนาดเอาวิวงามแท้ๆแหม ไปจนถึงนู่น อันนี้ก็ค่อยๆไป
ก็บ่เห็นแค่เบิล
เอา เคเบิลน้ำมันได้ผ่านเนาะ เคเบิลมาแล้วค่ะ
ตาบ่พอเคเบิลพี่น้อง
อู้เย็นคัก อันเย็นนี่เย็นจากลมทะเลบ่เนาะแม่นแล้วเนาะเนี่ยเขาเปิดช่องแม่นเปิดช่องลมอยู่น่ะ
แอร์ เปิดแอร์แม่นเตะ
ช่องลมเปิดบ่แม่นช่องลมน่ะเปิดแล้ว อู
น่าเขาเลยโอ้โอ้โอ้
้
ว้าวว้าวว้าวโซ
เห็นอันนั้นแค่บันเป่าบ่มีหอคน
เขาจะพาเขาไปใส่เนี่ย
ก็ไปถึงฝั่งโน้นแล้วก็เลี้ยวกลับ
แค่นี้นะ 15,000โอ้ยพี่น้องเสียดายเงิน
จ้า 20,000บ่แม่นหมื่นหาย20,000พี่น้อง
20,000พี่น้องสองคน40,000ไปกินข้าวอิ่มเดี๋ยวอ้วนได้หลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเสียดายเงินยังคักพี่น้อง นึกว่ามีก่อนนี่สิมีแนวหยังให้เบิ่งเขาไปถ่ายรูปงามๆบ่แม่นติพี่น้อง
ก็มีเนี่ยลงไปข้างล่างก็ทายแค่นั้นแหละย่างเลาะไปเลาะมาแล้วก็กลับ
รีวิว รีวิว
โอ้งามงามงาม
โอ้งามงามงามทะเลงามทะเลงามพี่น้องทะเลงามโอ้ยงามอยากไปเกาะนั้นอ่ะ
อันนั้นเขาต้องไปนั่งเรือ มันจะมีเรือชมเกาะ
ถ้าน่าจะไปนั่งเรือชมเกาะ
เวลามันใส่เวลาหลายจ้ะ มันใส่เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าเขาจะพาไปหอดหกเกาะผูก เกาะพูดจนหอดผูกไกลๆบ่
อืม โอ้ยถ้านาสิไปยังสั่นดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวมือรุ่นสิบ้ามาใหม่ดอก
ยังมีมือรุ่นอีกอยู่เตะ
มีจ้า
นึกว่ามือนี้มือเดียวมือสุดท้าย
มาพร้อมหน้าพร้อมตาจังค่อยมา อันนี้มาแค่สองตาหนึ่ง
แต่ว่ามาเที่ยวนี้เที่ยวแรกเที่ยวสุดท้าย
บ่เพราะว่าคราวที่แล้วก็มานั่งแล้วเทื่อนึงแต่ตอนนั้นน่ะบ่ได้มีเงินเจ้าของเงินบริษัท
อืม
ก็จะประมาณนี้เด้อจ้าเบิ่งเดี๋ยวย้อนเบิ่งข้างหลังจักเล็กน้อยมีเคเบิลนำมาบ่ พูนข้างหลัง
ข้างหน้ามีเคเบิล
เฮานั่งมาแต่นำพุ่นเออพู
อืม ก็ไปนั่งข้างหลัง
คริสตันมาแล้วโอ้ยสองคน
เข้ากับนั่งเขาก็ไปนั่งคิดตันสองคนลงอ่ะ
เอาหากว่าฟ้าวเนาะ เอาว่าฟ้าวก็อยากกันอะไรก็ย่านพะนะหอดแล้วหอดแผ่นดินเลยเด้อจ้าโอ้ยกำลังจะชนเสาไฟฟ้าอู้ อันนี้เขาก็กำลังสิก่อสร้างอีกนะเห็นบ่ เศรษฐกิจกำลังรุ่งนะเห็นบ่
เขาบอกติดโคโรนาลงคักเลยพี่น้อง
เออ
ติดโคโรนาเลยบ่ใครลงบันได
อู้เสียวคักเนาะขึ้นมาข้างบนเนี่ยว้าว
ถ้ามันติดถ้าว่าติดโคโรนาเนี่ยโอ้ยคนหลายห้องบ่ได้นั่งดอกมื้อนี้
เออเฮาก็สิได้เมื่อ
เออโอ้ยงามงามงาม ทะเลทะเล
เอาเหรอ
โอ้ยมันมีทางลงไป เขาให้เวลาเท่าใดเนี่ย
เขาสิตรวจนั่นนี่อยู่หรอวะเดี๋ยว
ต้องตรวจแล้วเขาสิเขาบ่ให้เอาลงเลยเนี่ย
บ่ตรวจเนาะ
เขาบ่ให้เอาลงแม่นบ่
บ่
ให้กลับเลย
เออกลับเลย
โอเคนี่นะเสียเงิน20,000พี่น้อง
เออ
โอ้ยเสียดายเงินยังคักพี่น้องโอ้ยเสียดายเงิน โอ้ยเสียดายเงิน
ฮอดแล้วเด้อจ้า
นึกว่าเสียเอาลงไปถ่ายรูปถ่ายหยัง
เนี่ยฮาชาฮาจีอันซึมิดาเห็นบ่ห้ามลงจากเคเบิลโดยเด็ดขาดเขาว่าน่ะ
โอ้ยเสียดายพี่น้องยังสี่ก็มีเนาะพี่น้อง หากินง่ายๆตัวนี้เพิ่น
เอาก็ดีตัวนี่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ไหน
เห็นกาบ่พี่น้องกาดำๆซีโตเห็นบ่ค่ะ
บ่เห็น
กา อันดีกา
เสียดาย
<laughs> อ๋อมีหอนาฬิกาพะนาคุณหอนาฬิกา มันก็เห็นหลายปานนี้ตัว <laughs> ครั้งนี้ก็ต้อง
นึกว่าจะให้เราไปชมวิวชมวิวแล้วก็กลับไปสินะ
ตอนนั้นน่ะอันนั้นคือซื้อขาเดียว
เด้
เออถ้าซื้อขาเดียว
ขากลับเขาจะจังไดเขาย่างกลับเลย
เขาลง ย่างพวกย่างรอสะพานพวก
โอ้ก็ย่างกลับก็ได้ตัวเนาะเขาก็บ่ซื้อขาเดียว
บ่ย่าง
โอ้ยเสียดายบ่ซื้อขาเดียวพี่น้อง
เออ
โอ้ยเสียดายเสียดายน่าจะซื้อขาเดียว
ขาเดียว ขาเดียวก็20,000เอาจังใดเออ
ขาเดียว 20,000
เอาแน่ใด
เอาก็สิเอาเปรียบคักแท้
เอา <laughs> ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวยังว่า
โอ้เอาเปรียบบ่เปรียบว่ะขาเดียวก็20,000สองขาก็20,000
เอ้ยสอสามคนพ่อแม่ลูกโอ้ยน่าหักพ่อกับอ้วนปุ๊บปุ๊บปานโดเรมอน
แม่ก็อ้วนโตโปะ
ยิ้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องขึ้นอีกแล้ว อ้ายมวนมวนมวน
มวนเขาก็มาขับรถเข้ามานี่วะ
เอ้าขับมานี่ก็ได้เนี่ยลงมาเนี่ยค่ะมาเนี่ยก็
เขาก็ขับรถเข้ามาวะเขานั่งเคอย่างเคเบิล
เอา แกเจ้าของวันพ่อได้เคยขึ้นเคเบิลเนาะก็พามาขึ้นนี่เด้
โอ้ยเสียดายฮานาสิมั้งเนี่ย โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายตังค์20,000
บ่เสียดายดอกพุ่นน่ะเห็นแต่หมากหลายหนึ่งเห็นอีหยังดีๆด้วย
โอ้ยยังมากเลยสัตว์
มึงดูพุ่นน่ะเห็นพอเรือพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเรือก็เห็นมาแม่นตี
โอ้ ยอยากไปกอคุณแม่
ตอนนี้ถ้าบ่เหมาเรือส่วนตัวไปเองนั่น
โอ้กองามกองาม เขาไปเขา
บันเบิดเวลาแล้ว
เต็
เออ
มีคนอยู่บ่นั้น
มีหั่นแหล้วเนาะพุ่นน่ะบ้านคนน่ะ
สงสัยตรงนั้นน่ะก็จะเป็นมิลานอาหารในนั้นอ่ะ
มีก็เป็น
ร้านกาแฟ
รองรับนักท่องเที่ยวคือกันนี่ล่ะ พวกนั้นน่ะเขาเลี้ยงหอยเนี่ยหอยแมงภู่เออ เป็นหมู่บ้านชาวประมง
มีก้อนน้อยๆอ้อยๆแอแยพี่น้องแค่ขี่รถผ่านนี่นะ20,000พี่น้อง
เนี่ยบ่พันในฮอด10 นาทีเนี่ย20,000เนี่ย
พี่น้องกันว่าอย่าขี่เด้ออันแค่เบิ่นนะ
ขี่ บ่ขี่ต้องบอกให้เจ้าขี่เพื่อเอาบรรยากาศ
บ่
ขี่โลดพี่น้องคุ้ม
ต้องขี่พี่น้องนั่งรถผ่าน
คุ้มคุ้มคุ้มพี่น้องเอ๋ยเบิ่งดูพุ่นน่ะภูเขาก็งาม
โอ้ยบ่คุ้มบ่คุ้มพี่น้อง
ภูเขาก็งามทะเลก็นางงามขึ้นก็มีเด้อจ้า
โอ้ย บ่คุ้มบ่คุ้มพี่น้องโอ้ยบ่คุ้มบ่คุ้มพี่น้องโอ้ยแพงแพงแพง
คุ้มพี่น้อง
โอ้ยแพงแพงแพงพี่น้อง
ม่วนคักเด้อพี่น้อง
เขาขี่รถผ่านมาเขาก็เห็นหมดคือกันโอ้ยบ่คุ้มบ่คุ้มพี่น้อง โอ้ โอ้ขึ้นไปพ้นภูเขาหมดไปเห็นไก่ปะ
ฮะ
น่ะไปภูเขา
จังหวะบ่แม่นเขาสิให้เฮาขึ้นไปพุ่นบ่เออ
เนาะสงสัยเขาสิเฮาขึ้นอยู่ได้20,000 เนาะ
สิเบิ่งก่อนนะ
เบิ่งกันเด้อ
เบิ่งก่อนว่าเฮาได้ขึ้นทางใดเนี่ย
แม่นเขาสิเฮาขึ้นบ่
เออ
คันเฮาขึ้นนี่ก็คุ้มอยู่คันบ่ขึ้นนี่บ่คุ้มเด้พี่น้อง คันได้ขึ้นไปเทิงภูเขานี่สิคุ้มบ่เด้พี่น้อง คันแค่วีพันทะเลแค่นี่บ่คุ้มเด้พี่น้อง
เกิดอาการจมแล้วพี่น้อง เบิ่งดูพุ่นน่ะบ่อยากไปนอนอยู่อันแน่นน่ะนั่นบ่เรือแพบ่น่ะ
บ่
ฮะตกปลาก็ได้เออ
อาชิโร่
เบิ่งดูพุ่นน่ะเป็นตะมวนคักพุ่นน่ะมีอยู่สี่ลำเนี่ยเขาตกปลาอยู่น่ะ
อ๋อเขาตักเขาอัน ตกกันนั่นตัว ปลาหมึกหนวดปลาหมึกนักจี เพนชันว่าสันไปนอนว่าสันบ่ได้ไปตกได้ไปนอน
ตกกับปลาก็ได้ค่ะ
ตกปลาก็ได้ว่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรือบ่
ค่ะเป็นเรือ
อ๋อมันอยู่นี่มันขึ้นสอดแจ้ง
เออ เอออันนี้แหละที่ว่า70,000ก็มี100,000ก็มี150,000ก็มีนะนี่ละจ้า
อ๋ออันนี้ว่าที่มาอ๋อมองนี่บ่
อ๋อแต่ข่อยนี่ข่อยจะขับเรือหางลำนี่อยากขับหลายเนี่ยขึ้นฮอดขึ้นฮอดขึ้นฮอดหลายเนี่ย
อ๋อ อ่า อ่า
แต่อยู่อันบ้านนอกนี่ก็ขับเรือเนี่ย
เก่งเก่งแก่โอ้ยเก่งเนาะแม่หน้าบีเนี่ยโอ้ยขับรถเป็นแต่เครื่องบินพี่น้อง
ขับเรือเออ เออเครื่องบินมันได้ขับ
พอเครื่องบินก็ได้ไปล่องยักเทียหนึ่งก็สิเก่งเลยแล้ววะ โอ้ย
<laughs>
เสียดายเสียดาย บ่ได้ไปล่องว่ะ
เออ
โอ้ยเป็นตาย้าน
แสดงว่าของเฮานี่ลงทะเลฝั่งนี่
อ่าอันนั้นขึ้นภูเขาฝั่งบน
ถ้าสมมติว่า คนที่สิขึ้นไปเดินเขานี่ไปทางนั้นคิดว่านะ
อ๋อเราต้องไปลงไปเบิ่งอีกเนาะว่าเขาอัน
บ่ของเฮานี่จอดแค่นี้แหละนี่เบิดแหละ
เอ๊ะหมดแล้ว
เออเบิดแล้วเบิดเท่านี้
บ่ได้ไปคือภูเขา
ส่งสิบ่ได้ขึ้นพู้นน่ะภูเขาก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้ภูเขาก็มี
ต้องไปถามเขาเบิ่งว่าภูเขานี่ไปแนวใด
โอ้ยานยานยานพี่น้องสูงคัก
เดี๋ยวเบิ่งแบบนี้เสียวๆเนาะมันช่วงมันเวียงลงอะนะ
อืม ขี่กระเช้าไฟฟ้าติ
เออ
น่าสิเฮาขึ้นไปถึงพุ่นนำเนาะ
จังหวะ
ยังสิคุ้มเงิน20,000 แหม
เออ
เอาเปรียบกันคักว่ะข้ามทะเลแค่นี้20,000วันนี้ ทำงาน2 ชั่วโมงหมดเนี่ย ทำงานเกือบครึ่งมื้อเด้พี่น้อง เคเบิลคาเฟ่ เย็นดีเย็นดี อืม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  บ่แม่นขอทานแล้วบ่ต้องการเศษใจ สัตว์ชนพาตาเคเบิล พอยังลงแม่นบ่
เออ
จบแล้ว
จบเท่านี้ของเฮา
จินจูเชงเปียว
แค่นี้ล่ะค่ะพอดี11นาทีเด้อจ้า
11 นาทีพอดีเลย
อ๋อ
ไปห้วยเขาขึ้นก่อน
ไม่
โอ้ยนี่เขาขาดทุนเขานางสีฟ้าเขาสิได้ขึ้นตรงนี้
บ่
นางสีแดงเขาไม่ได้ขึ้น
เอาเหรอ
อืม
แม่นตี
แมน
ไม่คือว่าจังซั่น
เขาไปขอเขาบ่
แต่ลงไปขึ้นใหม่เถอะจ้ะ
อืมเขาไปขอเขาบ่
นั่นแหละเห็นบอกแล้วว่าแล้วว่าให้นั่งคริสตัลมีแต่ย่านย่านมันเป็นแท็กซี่แหละ
พยานกับนางไปเลยตัวเนาะ อย่ามาโทษกันเด้ อย่ามาโทษกันเด้ผู้ใดอยากเปล่า
เอาเจ้าของอะไรเปล่าวะ
เอาให้เกินเยอะลูกพี่
โอ้ขึ้นว่ะโอ้คุ้มคุ้มคุ้มอยู่ คุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ คุมอยู่พี่น้องเขาให้ขึ้นเขาน้ำ อ๋อเขาให้ขึ้นเขาอยู่คุมอยู่พี่น้องคุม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  โอเคโอเคคุม มันว่าไม่ทางเขามังนี้เขาต้องให้ขึ้นภูเขาลงมาสักวัน
เออ แม่นแล้วขึ้นภูเขาอีกโอ้
คุมอยู่ดอกพี่น้อง
เออคุ้มคุ้ม เริ่มออกเดินทาง
ไปเลย
หลังจากไปทะเลมาแล้วสิขึ้นภูเขาได้แบบนี้นะ
ไปทะเลล่องภูเขา
ปิดก่อนเรา สวัสดีจ้านี่ตอนสองสิขึ้นภูเขาเด้อจ้า เมื่อกี้ไปทะเลมาแล้วบัดนี้สิไปภูเขาได้บัดเนี่ย
เที่ยวเดียวเด้อพี่น้อง
เที่ยวเดียวซื้อหม่องเดียว
ได้ขึ้น ได้ล่อง ได้ล่องทั้งทะเลได้ขึ้นทั้งภูเขาตอนแรกว่าบ่คุ้มตอนนี้คุ้มแล้วพี่น้องได้ขึ้นภูเขา
แมน คุ้มเลยเด้อพี่น้อง
ถ้ามันได้ลงแต่ทะเลอย่างเดียวบ่คุ้มพี่น้อง
วู้ ไปแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ โอ้ย มันนั่นเดจังใดเนาะเฮ้ย
ถ่ายรูปกัน
มันขึ้นไปได้จังใดเนาะโอ้ยอันน่ะเงึดอันน่ะหัวคนเนาะ
อืม เจ๋งเด็
เงึดไอคิวของคนเนี่ยดีค่ะ เราเบิ่งปลาข้างทางเด้อเมื่อกี้นี่เบิ่งทะเลบัดนี้เบิ่งปลาเด้อจ้า
อันนี้ฟังทะเลเลยหนาย
เออ ฟังปลาเด้อจ้า มื้อนี้อากาศอันมันอยากค่ำแน่แล้วมันครึมๆแน่มื้อนี้นะมันก็เลยบ่ค่อยอันชัดปานใดเด้อจ้าอยากเป็นมั่วๆมืดๆจักเล็กน้อย
ฝนตกพี่น้อง
ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วจ้า แต่ก็ลมเย็นดีเนาะเขาเปิดหน้าต่างให้นี่ลมเย็นเย็น
เออ
ลมทะเลพร้อมโอ้ย
ลมภูเขาพร้อม
ลมภูเขาพร้อมลมทะเลพร้อม
ลมทะเลกับลมภูเขาตีกันพี่น้องหนาวเกือบตาย
<laughs>
โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง ลมทะเลกับลมภูเขาตีกัน
อืม โอ้
โอ้จักกิโลเมตรเนี่ยกันนะ
จังหวะโดนเติบได้เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็11 นาทีแม่นบ่ล่ะ
อืม
11 นาที
โอ้ส้มภูเขาส้มทะเลโอ้ยพี่น้องเห็นทะเลไหม
เออ ไปหานาทีกลับหานาที
ทะเลพี่น้องทะเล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 
แล้วก็ขึ้นผู้หน่าพูนไกลแท้ๆเธอผู้น่ะบ่แม่นใกล้ๆเด้อนี่น่ะโอ้โคตรคุ้มเลยพี่น้อง
อืม โอ้ เบิ่งกล้องแน่ บ่เห็นทะเลเลยเห็นแตหนาเฮาสองคน เห็นทะเลเลยพี่น้องเห็นแตหนา อุ้ยหนาวพี่น้อง
หนาวเนาะ
ลมทะเลกับลมภูเขาตีกัน
เออ
โอ้ย
อ้ายสูงคักพุ่นน่ะ
หนาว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 
เริ่มเบิ่งพื้นดูพุ่นน่ะ บ่ต้องไปเบิ่งบ่ต้องไปนั่งอันใดอันอยู่น้ำซันทาวเวอร์ก็ได้ดอกขึ้นอยู่นี่แล้วก็แล้ว
อืมแม่น
เบิ่งขึ้นอยู่นี่แล้วก็แล้วอยู่หันก็คือกันนี่แหละอยู่พุ่นไหนแห่งอันนั้นกระเช้าหนึงขึ้นหนึง30คนหวาน
ปาด
ปานปลากระป๋อง
โอ้ยอยู่นี่ดีกว่า
บ่เลี้ยวก็บ่เห็นหยังเลย
อ๋ออยู่นี่ดีกว่าขึ้นสองคนเฮา
เอออยู่นี่ดีกว่าขึ้นสองคนก็ได้โอ้ยคุ้มพอแฮง
โอ้ยเอาดีมากับพวกเรามันดีเนาะ
แน่น <laughs> เดินที่นั่งโจกกันเบิ่ง <laughs>
วันเกือบเกือบ
ไปมานี่มวนกึบๆไปแล้ว
ก็ว่าผู้บ่าวจะมาว่ะ
ผู้บ่าวข่อยบะ
ผู้บ่าวจะแพ้ความสูงบ่เลยว่าบ่ได้
เออ ผู้บ่าวข่อยบ่มักเด้อนะนี่นะ
เดี๋ยวผู้บ่าวจะมักแต่โซจู
มักแต่โซจูโซจูนี่มักคักโอ้ยไปอยู่หม่องใดกับพี่น้องเอ้ยบ่ขาด ถ้าแบบนี้นะบ่มาเด้อค่ะ
เสียเวลา
พี่ซ้อข่อยนะบ่มาเด้อ
เสียเวลา
เออ
ทำเวลาเป็นประโยชน์
เออ
ฝนตก
ทางนี้
โอ้งามงามว่ะภูเขางาม เขาเสียเอาส้มวิวอ่ะนี่ขึ้นไปฮอด
สันนิษฐานว่าบ่
ไม่ส้มลงไปเลย
เขาสิตรวจอันนี้เด้ว่าซั่นเขาสิตรวจบัตร
ตรวจเห็นหยัง
จังหวะเมื่อกี้เห็นบอกว่าเขาสิตรวจบัตรถือไว้เด้ออย่าให้มันลมพัดปลิวไปได้บ่ได้ลงเลย
บ่ได้ลง
ได้เสียเงินเติมเหรอ
บ่ได้ลงกับกีแมนอยู่นี่หมดมือละ นอนอยู่นี่เลยมาให้ลง โอ้หนาวหนาวว่ะพี่น้อง
ลมมันหนาว
ลมแรงลมแรงโอ้เป็นตะยานวะ โอ้ ว่ะ หูอือเลยพี่น้องจักสูงบ่สูง
หูอื้อบ่
หูอือ โอ้ย
พุ่นน่ะโอ้หมอกขึ้นหลายแท้
ว่าแม่น
มันสูงโพด
ว่ามันอยู่ดอยสุเทพวะ
บ่เคยไปดอยสุเทพบ่เคยไป
คือเสยเดี๋ยวว่ะ
เออ
ดอยอินทนนท์แล้ว
บ่รู้จัก
สูงสุดยอด
เคยเห็นแต่ในทีวี
โอ้ยไปมาแล้วพี่น้อง
คุณน่ะโอ้ยเมื่อกี้นี่เฮาไปกินกาแฟอยู่พุ่นบ่แม่นติ
อยู่ไส
พูนอยู่พุ่น
อยู่หม่องพุ่นเนาะ
อ๋อบ่เห็นแล้วเพราะมันหมอกหมอกหลายโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายอ้ายอยากเห็นวิวข้างล่างนี่เด้
งามเด้
ถ้าบ่มีหมอกนี่นะโอ้โห
หมอกงาม
ทรงสีงาม
แต่ว่ามันยอดเขามันเลยหมอกหลายพี่น้อง
เออ ขึ้นมาบนยอดเขาสูงสุด
โอ้ยเขาให้ลงตัวละพี่น้อง
ฮะ
เขาให้ลงชมวิวตัวน่ะ
บ่
บ้านนี้ก็ไปล่อขึ้นพี่น้อง
เอาอีหลีติ
แม่นตัวนั้นเห็นบ่คนกองเห็นบ่คนกองเก่งเพ่งกันนะ
สั่นเดี๋ยวปิดกันเด้อจ้า
เห็นบ่เขาให้ลงบ่